ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือกำลังซื้อในประเทศอ่ะมันหาย หัวใจสำคัญที่หายก็เพราะว่าหนี้ภาคครัวเรือนสูงแล้วก็ภาระค่าใช้จ่ายเราเยอะมันไม่ได้เหมือนสิบปีที่แล้ว
อืม
สิบยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีแต่สภาพคล่องคนไทยอ่ะมันยังมีหมุนเวียนอยู่อ่ะคนไทยยังนิยมการเก็บเงินนะครับมีการอดออมเยอะทุกวันนี้มันไม่ใช่เห็นไหมปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นเพราะเงินไม่มีกันไง
อา ค่ะ อืม อืม
มันแห้งคนที่มีรายได้ครัวเรือนเนี่ยในระดับแบบ สี่หมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาทปัจจุบันเนี่ย เงินแทบไม่เหลือเก็บเลย แล้วพูดง่ายๆคือภาระดอกเบี้ยจ่ายค่างวดค่าอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายอ่ะมันปิ่มอ่ะ สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ย มันจะไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนับครัวเรือนที่มีรายได้ สามหมื่น เนี่ยคือเขาไม่พอ นะครับรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย สภาพคล่องคนไทยอ่ะหายไปเยอะ
เงินขาดมือ
โอ้โหพี่เนามันจะไม่ให้ขาดได้ไงอะฮะ พี่เนาลองนึกภาพดิฮะว่าเราอะทุกวันนี้เราโดน เราโดนดูดเงินออกไปเนี่ย เยอะมากเลยนะฮะอ่ะโดนดูดเงินออกไปง่ายๆมันมีอยู่มาจากสามทางด้วยกันตอนนี้ที่คนไทยถูกดูดทุกวันนะ อันแรกก็คือโดนมิจฉาชีพ
ค่ะ
ไอ้ call center เนี่ยแหละอ่ะอย่างที่เราได้เห็นคุณชาลอตเห็นไหมฮะอยู่ดีๆ
อืม อืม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 หายไปห้าล้าน
คนคนนึงอ่ะถูกดูดเงินออกไปสี่ล้าน สี่ล้านห้าล้านเนี่ย มันหายเท่ากับว่าหายออกไปจากระบบเศรษฐกิจเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะออกไปเลยมันก็จะออกไปต่างประเทศมันก็จะไปในรูปแบบต่างๆอันนี้หายไปเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ย
อืม
ส่วนตรงนี้เนี่ยเท่าที่มันมีการรายงานแจ้งแจ้งความกันก็คือวันหนึ่งก็มีความเสียหายเกิดขึ้นในทุกวันนี้นะฮะถ้ามีการแจ้งงานแจ้งความเออเขาเรียกเนี่ยแจ้งแจ้งความทางด้านออนไลน์กันเนี่ยความเสียหายอยู่ที่วันละเจ็ดสิบล้าน ก็คูณไปดิ <laughs> ปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วก็คูณไป
อืม
อ่าซึ่งมันอาจจะมากกว่าเจ็ดสิบล้านด้วยซ้ำไปอันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ
อืม ค่ะ
อันที่สองเนี่ย มันไม่ได้มาจากแก๊งมิจฉาชีพหรือ call center แต่มันมาจากธุรกิจสีเทา underground ทั้งหลายแล้วก็เป็นธุรกิจผิดกฎหมายเช่นพวกพนันออนไลน์
ค่ะ
เช่นพวกยาเสพติด อย่างเงี้ยอันนี้ก็ดูดไปเยอะเล่นบาคาร่าเล่นฟุตบอลออนไลน์อะไรก็แล้วแต่ดูดเยอะมากนะครับ
อา อืม อืม
อันที่สามก็มาจากการรูปแบบต่างๆนะครับการฉ้อโกงในรูปแบบต่างๆนะฉ้อโกงออนไลน์นะครับสั่งซื้อสินค้านะครับไปแล้วไม่ได้ของแล้วเราก็ไม่ได้ไปแจ้งความนะเพราะว่าอะไรครับมูลค่าความเสียหายมันอาจจะน้อยห้าร้อยบาทแปดร้อยบาทว่าไปแต่รวมๆแล้วหลายคนมันเยอะ
อืม
ทุกวันนี้เราโดนเนี่ยดูดออกเนี่ยง่ายๆเนี่ยสามอันสามอันทุกวัน มันจึงมันจึงเป็นยุคที่คนไทยอ่ะเงินหายไปอย่างไม่น่าเชื่อ เราเราถึงได้สัมผัสว่าทำไมมันฝืดจัง
อืม
เห็นไหมเพราะว่าหนึ่งธุรกิจเราก็ไม่โตอยู่แล้วสองเรายังต้องมาถูกถูกดูดเงินด้วยเรื่องโง่ๆเนี่ยนะครับอีกสามอันอีกนะไม่ได้เรื่องโง่ๆฮะเรื่องเร็วๆอีกสามอันมันไม่ได้เหมือนสิบปีที่แล้วสิบยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีแต่สภาพคล่องคนไทยอ่ะมันยังมีหมุนเวียนอยู่อ่ะคนไทยยังนิยมการเก็บเงินนะครับมีการอดออมเยอะเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ อา อา ค่ะ
อดทนนิดนึงนะฮะเมื่อจังหวะของเศรษฐกิจดีอะไรหลายๆอย่างเอื้อเนี่ยมันถึงจะได้ฟื้นกลับขึ้นมาเพราะสภาพคล่องเรามีกำลังซื้อเรามีแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่เห็นไหมปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นเพราะเงินไม่มีกันไง
อืม อืม
มันแห้ง
อืม
นะครับก็ผมก็คิดว่าแนวทางของรัฐบาลเนี่ยกำลังน่าจะเป็นตัวช่วยเสริมสภาพคล่องให้กับประชาชนอ่ะ
อืม
โอเคประชาชนเนี่ยมีภาระหนี้ภาคครัวเรือนเยอะอ่ะฟีดไว้เมื่อให้คุณมีได้พักชำระหนี้เงินต้นคุณจะได้ไปจัดการซะนะครับอ่ะพอไปจัดการซะหนี้ภาคครัวเรือนมันอาจจะได้ลดลงนะมีเวลาให้จัดการก็ลดลงซะอ่ะเสร็จปุ๊บเติมสภาพคล่องด้วยอะไรนะครับเติมสภาพคล่องก็อาจจะให้เข้าถึงสินเชื่อได้โดยง่ายถ้าเป็นต่างจังหวัดใช่ไหมฮะเครดิตอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไรก็อ่ะให้เข้าถึงสินเชื่อผ่านพวกกองทุนหมู่บ้านหรือไอตัวนโยบายใหม่ที่จะทำในปีหน้าเรื่องของ เอส เอ็ม แอล เนี่ยก็จะเป็นไปได้ มันก็มันก็เป็นการค่อยๆแก้ปัญหาครับ
อืม
ซึ่งผมว่าดีนะ
ค่ะ
เขากำลังค่อยๆทำนะครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าเท่าที่คุณปิงดูแล้วเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ดูจากนโยบายที่วันนี้นายกรัฐมนตรีแถลงแล้วเนี่ย คุณปิงคิดว่านโยบายไหนที่แบบว่า โอ้ ดูน่าสนใจสุดเลย ดูแล้วน่าจะแบบทำเป็นจริงเป็นจังได้ แล้วก็น่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แล้วก็อาจจะมีผลเนี่ยลงมาถึงความเชื่อมั่นกับการลงทุนในตลาดหุ้นได้ค่ะ
ก็แก้หนี้ อันนี้เริ่มแล้ว
อืม
อันนี้สำคัญที่สุดแล้วฮะพี่เนาเอาถ้าถ้าเอาที่แบบว่าจะทำได้จริงนะฮะทำไมมันถึงสำคัญเพราะว่า ปัญหาของเราตอนนี้ก็คือกำลังซื้อในประเทศอ่ะมันหาย หัวใจสำคัญที่หายก็เพราะว่าหนี้ภาคครัวเรือนสูงแล้วก็
อืม
ภาระค่าใช้จ่ายเราเยอะนะครับ มันถึงได้เกิดเหตุการณ์งานวิจัยหนึ่งอะครับของไทยพาณิชย์เนี่ยแหละนะครับ ของตัว อี ไอ ซี นะงานวิจัยนี้ทำไว้เมื่อตอนต้นปีมั้งนะครับว่า คนที่มีรายได้ครัวเรือนเนี่ยในระดับแบบ สี่หมื่น บาทถึง ห้าหมื่น บาทปัจจุบันเนี่ย เงินแทบไม่เหลือเก็บเลย แล้วคุยง่ายคือภาระดอกเบี้ยจ่ายค่างวดค่าอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายอ่ะมันปิ่มอ่ะ
อืม
สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ย มันจะไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนับครัวเรือนที่มีรายได้ สามหมื่น อ่ะคือเขาไม่พอ นะครับรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่ายมันก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะอื่นๆเพิ่มเติมใช่ไหมมันก็ชีวิตหนี้อ่ะพอกไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นปัญหาใหญ่ของเรานะครับเรามีภาระหนี้ภาคครัวเรือนเนี่ยเยอะเกินไปมันต้องลดลงมาแล้ววิธีในการลดอ่ะมันจะมันก็มันจะทำยังไงอ่ะ
อืม
ก็ต้องทำแบบนี้ฮะก็คือพักก่อน พักชำระหนี้ก่อนเสร็จปุ๊บนะไปจัดการสินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับจะไปแปลงสภาพไปขายทิ้งจะไปให้เช่าหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ไปทำมานะครับแล้วก็ไปปรับปรับโครงสร้างหนี้ จะชำระแบบไหนก็ว่ามาจะ haircut ไหม จะโปะทีเดียวไหมนะครับจะลด
อืม
จะลดจะลดเงินต้นดอกเบี้ยอะไรลงมาแล้วโปะทีเดียวไหมก็แล้วแต่นะครับทีนี้ถ้าทำอันนี้ออกมาได้เนี่ยโอ้โหเราก็เท่ากับเราได้ลืมตาอ้าปากครั้งใหม่นะฮะ สมมุติในสามปีข้างหน้านะครับอันนี้แก้ได้ หนี้ภาคครัวเรือนต่อ จี ดี พี ก็จะลดลงกำลังซื้อเราก็จะกลับมาการเติบโตจากภายในเราก็จะกลับมาถูกไหมฮะอันนี้เรื่องนี้สำคัญ
อืม
สำคัญมากๆนะครับแล้ว
อืม
วิธีการอีกอันหนึ่งก็คือเฮ้ยถ้าทำแบบนี้แล้วคนจะไม่มีที่อยู่อาศัยเพิ่มเลยเหรอ ใช่ไหมเพราะว่าเราไปลดหนี้ภาคครัวเรือนก็แปลว่า
ค่ะ
เราไม่สนับสนุนให้คนก่อหนี้เพิ่มมากขึ้นถูกไหมฮะรัฐบาลก็มาแก้ด้วยอะไรก็ออกนี่ไงโครงการคอนโด นะฮะคอนโดหลังแรกนะไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรนะฮะอ่าหรืออาจจะเป็น
ผ่อนสี่พันบาท <chuckles> บ้านเพื่อคนไทยค่ะ
โครงการอ่าบ้านเพื่อคนไทยคอนโดเพื่อคนไทยอย่างเงี้ย ถ้าทำได้นะฮะซึ่งอันนี้ผมไม่ค่อยมีความคาดหวังนะว่าจะทำได้เพราะว่าโอ้โหคงดราม่าเยอะอะไปเอาที่รฟทมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วรฟทจะมีรายได้อะไรยังไงโอ้โหคงต้องอีกเยอะนะแต่ถ้าทำได้มันก็เป็นการแก้แบบครบลูป
อืม อืม
ถูกไหมฮะเออก็เป็นการแก้ครบลูปนะครับก็คือพยายามลดภาระประชาชนให้มากที่สุดอ่ะ อันนี้สำคัญ
ค่ะ
ถ้าแก้นี้ได้เราก็จะได้ลืมตาอ้าปากรอบใหม่กำลังซื้อเราก็จะกลับมานะครับ
อา ค่ะ
แล้วมันดีไปมันดีไปหลายมิตินะพี่เนาสมมุติว่า
อา ค่ะ
เราลดภาระค่าใช้จ่ายใช่ไหมเรื่องของค่างวดรถค่างวดบ้านมีการพักชำระหนี้เราได้ฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว เรามีกำลังซื้อแล้วเนี่ย ความกล้าความมั่นใจในการที่เราจะแต่งงานเราจะมีลูกเนี่ยมันก็จะสูงขึ้น
อืม
อ่าเมื่อเรามีความมั่นใจแต่งงานประชากรเราก็จะมีการเกิดมากขึ้นมากกว่าการตายนะครับเราก็จะเริ่มคำนวณได้แล้วว่าเฮ้ยประเทศไทยมันอาจจะเข้าสู่ curve curve ใหม่ก็ได้มันอาจจะมีการเติบโตรออยู่จากจำนวนประชากรน่ะที่มันจะสูงขึ้นก็เป็นไปได้นะ
อืม
คือตอนนี้เราไปชวนใครให้เขาแต่งงานแล้วมีลูกอ่ะใครเขา ใครเขาอยากจะไปเชื่อรัฐบาลใช่ไหมขอแค่ครอบครัวละหนึ่งคนน่ะก็จะตายอยู่แล้วเขาก็เลี้ยงกันไม่ไหวแล้วไงแต่ถ้าสมมติว่ารัฐบาลสามารถทำได้อะ
อืม อืม
ลดภาระค่าครองชีพของประชาชนลงมาในทุกๆมิติ โดยเฉพาะ item ใหญ่ๆอย่างเช่นเรื่องบ้าน
ค่ะ อืม
เรื่องการเดินทางสมมติว่าเรื่องบ้านเนี่ยเราลดลงมาได้ก็ทุกคนไปอยู่นอกเมืองกันให้หมดเนี่ยแต่การเดินทางเข้ามาทำงานอ่ะมันต้องประหยัดที่สุดใช่ป่ะก็ยี่สิบบาทตลอดสาย
อืม อืม
นะครับ ทำได้เสร็จปุ๊บมีเรื่องของอะไรอีกอ่ะคุณอาจจะต้องเสริมในเรื่องของอ่ะฝากครรภ์คลอดทุกอย่างอ่ะฟรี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 ทั้งหมดเนี่ยนะฮะอาจจะใช้เรื่องของสามสิบบาทก็ได้นะครับ ผมว่ามันก็จะกระตุ้นได้นะทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะสร้างครอบครัวแล้วก็มีลูกได้มันจะมัน
อืม อืม
มันจะเป็นเหมือนการแก้ปัญหาทีเดียวอ่ะยิงยาวเลยอะฮะพี่เนา
อา
คืออย่างอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ
พิมพ์ไม่ได้
คือเราเหมือนเรากำลังจะต่อจิ๊กซอว์ว่ากำลังคิดว่ารัฐบาลกำลังทำอะไร ถ้าให้ผมเดาอย่างไม่มีอคติเนี่ยคือเขาพยายามต่อจิ๊กซอว์ที่จะแก้ปัญหารากเหง้าของเรา
อืม ค่ะ
ปัญหารากเหง้าของเราก็คือค่าใช้จ่ายมันเยอะมาก ค่าใช้จ่ายของเราหลักๆแล้วมาจากภาระหนี้
ค่ะ นี่
ค่างวดงวดบ้านงวดรถซึ่งงวดบ้านส่วนใหญ่แล้วก็มาจากดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่อาจจะทำยังไงให้ตรงนี้มันลดลงมา
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะจะจะแก้ปัญหานี้ยังไงอ่ะ step ถัดมาก็ต้องไปลดค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆอ่ะซึ่งเขาก็จะเริ่มจากรถไฟฟ้าอ่ะยี่สิบบาทต่อสายหรือเราอาจจะไปลดค่าใช้จ่ายเรื่องอื่นๆอีกนะฮะ ซึ่งถามว่าเขาทำไปเพื่ออะไรลดค่าใช้จ่ายต่างๆก็เพื่อทำให้กำลังซื้อมันกลับมาถ้ากำลังซื้อกลับมานะครับเราก็มีความมั่นใจมากขึ้นเฮ้ยประชาชนมีรายได้มากกว่ารายจ่ายเราก็จะกล้าที่จะทำอะไรอื่นๆอีกมากมายโดยเฉพาะกล้ามีลูกใช่ไหมฮะการการที่แต่ละคนเนี่ยกล้ามีลูกเนี่ยมันจะเป็นการแก้ปัญหาระยะยาวมันเป็นการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะปัญหาไทยของตอนนี้ก็คือ
อืม
เราเห็นแล้วเรากังวลใจอะครับว่า วัยสำหรับที่จะมีเขาเรียกว่า purchasing power กำลังซื้อเยอะๆเนี่ยเรากำลังลดน้อยถอยลง คนที่อยู่ในวัย สี่สิบ ห้าสิบ ปีทุกวันนี้มันมาถึงจุดพีคจากนี้มันมีแต่จะน้อยลง อันในเมื่อกำลังซื้อมันกำลังจะน้อยลงในอนาคตประเทศมันก็ไม่น่าสนใจในการลงทุนถูกไหมฮะ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งที่รัฐบาลต่อที่ซอเนี้ยเผอิญเขาทำได้สมมตินะอันนี้ยังไม่มีหวยเกษียณอีกนะจริงๆแล้วเขาน่าจะเอาหวยเกษียณมามาโพสต์ด้วย
อืม
ถ้าคอนเซ็ปต์หวยเกษียณมาอีกนะยิ่งมันนะฮะอันนี้กลับมาก่อนว่า
อืม
สมมุติว่าเขาทำได้สำเร็จนะฮะ
ค่ะ
ถ้าผมเป็นนักลงทุนต่างประเทศผมก็จะมองไทยใหม่เฮ้ยแม่งแก้ปัญหาได้ว่ะ เฮ้ยแล้วกำลังซื้อในประเทศมันกลับมาเขาก็จะกล้ามาลงทุนอ่ะเมื่อเขากล้ามาลงทุนเทคโนโลยีอ่ะทั้งเงินแล้วก็เทคโนโลยีก็จะเข้ามาสู่ในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าแต่ถ้าภาพเรายังเป็นอย่างนี้ปัจจุบันเนี่ย ก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นนะฮะพี่เนา เขาก็จะแวะมาเลยฮะแวะมาเข้าห้องน้ำครับพี่เนา แวะมาเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ไปไปเวียดนามอย่างที่เราเห็นเนี่ย
<chuckles>
อึ้งแดกกันเป็นแถบเลยเจนเซ่นหวงเนี่ย ถูกไหมฮะอึ้งเลยเออมาทำไมอ๋อมาเข้าห้องน้ำครับแวะแป๊บหนึ่งนะขอไปต่อเวียดนาม
เออ อืม
ไปมาเลเซียด้วยโอ้โห
เออ
แต่ถ้าแต่โอเคแต่แค่นี้เราทำได้แต่ทีนี้ปัญหาคือตลาดหุ้นน่ะไม่เข้าใจ ตลาดหุ้นก็จะมองแล้วเฮ้ยกลุ่มไหนได้ประโยชน์จากเรื่องนี้วะ
ค่ะ
ใช่ไหมเออซึ่งซึ่งมันมันไม่สามารถ
เออ ก็มองแต่สั้น
เออมันไม่สามารถเห็นได้เป็นรูปธรรมในปีหน้าหรอกนะครับและจะสังเกตได้เลยว่ารัฐบาลเองอ่ะเขาก็ไม่มีมุกในการกระตุ้นระยะสั้น
ๆอืม ค่ะ
ถ้าจะคุณจะกระตุ้นระยะสั้นน่ะคุณต้องทำอะไรบ้างอ่ะอย่างเช่นช็อปดีมีคืนคนละครึ่งนะฮะหรือจะอะไรก็แล้วแต่
อันเขา Wallet เฟส สาม นะคะ Digital Wallet เฟส สาม เนี่ยคุณปิง
เอาตรงๆครับพี่เนา ความน่ากลัวของเศรษฐกิจไทยตอนนี้ก็คือเฟสแรกเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่นล้านถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มันไม่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาเลยอะฮะ
อ้าว อันนั้นเขาให้กลุ่มเปราะบางนะคุณปิง กลุ่มเปราะบางเนี่ยสิบสี่
อ่า อ่า
ล้านคน อ่ะ สำเร็จไปละ แล้วก็กลุ่มผู้สูงวัยจำนวน
อ่า
สี่ ล้านคนเนี่ย ภายในตรุษจีนปีหน้า
กุมภา
เขาให้
อ่าเขาเขาเขาเลื่อนเป็นกุมภา
แล้วก็สำเร็จ หกแปด นี่ก็คือระบบดิจิตอลนี่บุคคลทั่วไปตามภาพนี้เลยค่ะคุณปิง
ก็ก็กลับมาที่สิบสี่ล้านสิบสี่ล้านก่อนฮะสิบสี่ล้านคนเนี่ยแจกสำเร็จไปแล้วแสนสี่เนี่ยพี่เนาได้สัมผัสถึงอะไรที่
ไม่ช่วยเหรอ อืม อ่า
ที่มันดีขึ้นไหมฮะ
<chuckles>
มันน่าตกใจมากนะพี่เงินลงมาในระบบกว่าแสนสี่แสนห้า
อืม
แล้วแล้วมันไม่มันไม่ให้ความรู้สึกอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะ
อืม
มันน่าตกใจนะพี่
แสดงพื้นดินแห้งมาก
เออพื้นเนี่ยมันแห้งมาก
<chuckles> น้ำ น้ำลงเนี่ยเสร็จแล้วแบบดูดไปหมดเลยดูดซับเกลี้ยง
วูบไปเลย
อืมวูบหายไปเลย
ลู่ไปเลยอันนี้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 รู้สึกไหมฮะแล้วคือแล้วถ้าสมมติอ่ะต่อมาอีกเฟสหนึ่งก็คือเฟสให้กับผู้สูงอายุเนี่ย
อืม สูงสูงใช่
อีกราวๆประมาณสี่
สูงวัย สี่ล้านคน
สี่อ่ะสี่สี่หมื่นถึงห้าหมื่นล้านบาทที่จะแจกลงมาเนี่ยอันนี้ยิ่งยิ่งไม่ต้องรู้สึกเลยเพราะว่าผู้สูงอายุเขาคงไม่ได้ใช้ภายในทีเดียวเขาต้องค่อยๆทยอยใช้
ใช่ อืม
นะครับส่วนเรื่องของยังไม่ move on ออกจากเรื่องของ Digital Wallet เนี่ยที่จะแจกอีกหมื่นหนึ่งที่เหลือเนี่ยนะฮะ มันก็เป็นไปได้
อืม
แต่ มันก็เป็นไปได้ฮะเพราะว่าเราเคยคุยกันแล้วครั้งหนึ่งว่า Digital Wallet อ่ะมันติดขัดอยู่ อยู่สามเรื่องใหญ่ๆ อ่ะ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คือที่มาของเงิน
อืม
อันนี้เขาแก้ได้แล้วอ่ะ อันที่สองเนี่ยคือข้อกฎหมายอ่ะในการที่จะใช้ข้ามงบประมาณข้ามปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ
อันที่สามคือเทคโนโลยี ทีนี้ อันที่สองเนี่ยเขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการแบ่งเลยหั่นเลยอ่ะส่วนของงบปีหกเจ็ดแจกไปก่อน นะฮะส่วนของงบปีหกแปดบางส่วนก็เดี๋ยวคงเอามาใช้สำหรับ Digital Wallet แต่ถ้าไม่ทันถ้าไม่ทันกันยาปีนี้นะฮะพี่เนา มันก็จะเป็นแจกเงินสดเลย คำว่าไม่ทันในที่นี้คือจะไปติดที่อะไรติดที่ข้อสามคือเทคโนโลยี
ค่ะ
ถูกไหมฮะข้อสามเทคโนโลยีเนี่ยเผอิญเขาจะต้องเอาเป็น เขาจะทำให้มันเป็น Open Loop อ่ะเขาจะไปครอบแล้วก็จะไปเชื่อมกับแอปของธนาคารพาณิชย์ต่างๆด้วยซึ่งอันนี้มันเป็นเรื่องยากแล้วต้องมีเวลาในการทดสอบนาน นะครับเราต้องมีความชัวร์ถึงขั้นสูงสูงมากๆคือถ้าเป็นปีนี้มันไม่ทันแน่ๆตอนที่เขาโฆษณาว่าจะปีนี้มันเลยเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเป็นปีหน้ามันอาจจะมีความหวังเป็นไปได้ก็ได้ก็ต้องรอดู
อืม
ก็ต้องรอดูครับอันนี้แต่ผมเดาว่าสุดท้ายแล้วหนีไม่พ้นแจกเงินหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ เหรอ อันนี้เขาบอกดิจิทัลนะ ยังไงก็ต้อง ต้องทำผ่าน Digital Wallet ให้ได้ และสิ่งที่สำคัญคุณปิง อันนี้เขาแจกบุคคลทั่วไปนะ เขาไม่ได้แจกไม่กลุ่มกลุ่ม สิบสี่ล้านคนหรือว่า
ครับก็
สี่ล้านคนแล้วนะ
ก็แจกบุคคลทั่วไปก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขเหมือนเดิมไงฮะว่าเงินเดือนต้องไม่เกิน
ค่ะ
เจ็ดหมื่น ต้องมีเงินฝากไม่เกินกี่แสนว่าไปมันก็จะอยู่ในกรอบ
อา ค่ะ
สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านคนที่เขาเคยเซตไว้ นะครับ
ใช่ๆ
ประมาณสี่สิบ
ค่ะ
สี่สิบ สี่สิบ ล้านคนเนี่ยก็ใช้งบประมาณ
ค่ะ
สี่แสนล้านบาท รอบนี้ใช้ไปแล้วประมาณ
ค่ะ
แสนห้าหมื่น บวกกับอีก สี่หมื่น ในอนาคตก็เหลืออีกประมาณ สามแสน ก็เป็นมาจากงบประมาณปีหกแปดทั้งหมดไงครับ
อืม แสดงว่าคุณปิงบอกว่ามาตรการระยะสั้นนี่คุณปิงไม่เห็นเลย เห็นแต่มาตรการระยะยาว แต่ตลาดหุ้นรอดูมาตรการระยะสั้น
ใช่ไม่เห็นเลยเลย ใช่ก็เลยก็เลยเฟลไปอย่างเช่นเราเฟลมาตั้งแต่เมื่อตอนกลางเดือนพฤศจิกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรในไตรมาสสี่เนี่ย
อา
มันต้องออกมาตอนกลางพฤศจิ ไม่ไม่ไม่งั้นจะออกมาทำไมมันไม่ทัน
อืม
ถูกไหมฮะมันไม่ทันแล้วมันไม่ทันเพราะว่าคุณออกมากระตุ้น แล้วมันจะกระตุ้นอะไรได้ในช่วงเวลาที่เหลืออีกแค่เดือนครึ่งแต่ปรากฏว่าตอนตอนกลางพฤศจิกเนี่ยรัฐบาลก็
อืม อืม
เอ่อรองนายกรัฐมนตรีพิชัยก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นกลางยาวออกมา แต่ปรากฏว่าของจริงออกมาปุ๊บโป๊ะเชะอ่ะก็เป็นเรื่องของแจกเงินหมื่นเฟสสอง เป็นเรื่องของการพักชำระหนี้
อืม
เป็นเรื่องของเอ่อช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็เป็นเรื่องของมาตรการที่จะกระตุ้นภาคอสังหาซึ่งยังไม่มีรายละเอียดออกมาสี่ข้อนี้
อืม
ตลาดหุ้นมันก็เออดิ
อืม
เพราะสิ่งที่เราต้องการก็คืออะไร โอ้ช็อปดีมีคืนคนละครึ่งหรือจะอะไรก็แล้วแต่เที่ยวด้วยกันจะอะไรก็แล้วแต่เอามา
ค่ะ
<coughs> ผมจะเปลี่ยนชื่อก็ได้ไม่ว่ากัน
เออ
แต่ไม่มี ซึ่งไม่มีเนี่ยผมเข้าใจว่าสาเหตุประการสำคัญ
อืม
สาเหตุประการสำคัญที่ไม่มีอะครับก็ น่าน่าจะมีเหตุผลมาจากการที่ ไม่ไม่ไม่มีเนี่ยก็เพราะว่าผมว่าทำไม่ทัน
อ๋อ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าทีม
นั่นแสดงว่าน่าจะมีก๊อก
เพราะว่าครม.เศรษฐกิจนะครับพี่เนาเขามีการประชุมกันเนี่ยเอ่อปรากฏว่า มีการประชุมกันเนี่ยไปครั้งเดียวเองเมืองตั้งแต่คุณอุ๊งอิ๊งเขารับตำแหน่ง เพราะฉะนั้นเขาเขาเข็นมาตรการออกมาไม่ทัน
อืม
อันนี้อันนี้ที่ผมเข้าใจนะว่าที่มันไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเนี่ยก็
ค่ะ
คงเป็นเรื่องของทำไม่ทันหรือถ้ามองโลกในแง่ดีคืออย่างที่สองก็คือ
อืม
เราไปดูจาก จี ดี พี ไตรมาสสาม
ค่ะ
จี ดี พี ไตรมาสสามเนี่ยออกมาดีกว่าคาด สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆช็อกเลย ตลาดเรามองไว้ สองจุดห้า ใช่ไหมฮะ สองจุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยผมมามองไว้ สองจุดสอง ออกมาจริง สามจุดหนึ่ง มั้ง แล้วก็ทำให้ปีนี้เนี่ย
อืม
โอกาสที่จะเห็น จี ดี พี ไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันง่ายมาก มันง่ายขึ้นมาทันทีเลย เพราะว่าไตรมาสสี่อ่ะขอเพียงแค่ สามจุดสอง อ่ะก็ได้ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับทีนี้พอไปดูไส้ใน
ค่ะ
จี ดี พี เนี่ยปรากฏว่ามันไปเห็นสัญญาณที่ดี สัญญาณที่ดีอย่างแรกก็มีเรื่องการอุปโภคบริโภคนะครับ
ค่ะ
ที่มัน
อืม
ที่มันขยายตัวขึ้นมา แล้วก็สัญญาณที่ดีมากๆก็คือการลงทุนจากภาครัฐ ผมคิดว่ารัฐบาลน่ะ เขาคงรู้ว่าเฮ้ยถ้าทรงแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจแบบระยะสั้นว่ะ เขาไปเน้นเรื่องการลงทุนของภาครัฐแล้วก็การใช้จ่ายของภาครัฐอ่ะมันก็ช่วยได้
อืม
แล้ว Highlight สำคัญใน จี ดี พี ไตรมาสสามนะฮะพี่เนาก็คือ inventory inventory ก็คือสินค้าคงคงคลังเนี่ย
ค่ะ
มันติดลบด้วยมันติดลบประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ คือถ้าสมมติว่าเอา
อืม
inventory เป็นศูนย์สมมติว่าเราเราแต่งตัวเลขนะให้เอาเป็นศูนย์
ค่ะ
จี ดี พี เราจะเห็นขยายตัวถึงสี่เกือบห้าเลยนะ ในไตรมาสสาม แต่เนี่ยเขาเขาให้ inventory ติดลบ มันก็แปลว่าอะไรแปลว่าไส้ในอ่ะค่อนข้างดีทั้งการอุปโภคและการลงทุนจากภาครัฐ แล้วก็การส่งออกก็ยังดี เออผมก็เลยเข้าใจว่ารัฐบาลอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเห็นแล้วว่า เอ้ยมันสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยผ่านการลงทุนก็ได้ โอเคนะฮะผ่านการลงทุนนะแต่เน้นเน้นเน้นที่การลงทุนแล้ว
อืม นโยบาย
พี่เราลองนึกภาพงบปีหกเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นงบลงทุนอยู่ประมาณ เจ็ดแสนเจ็ด
อืม
เจ็ดแสนเจ็ด เจ็ดแสนแปด เนี่ยแหละ แต่ว่ารัฐบาลน่ะสามารถเบิกจ่ายงบประมาณนะฮะในช่วงตั้งแต่ที่สามารถที่ได้ใช้งบอ่ะ ตั้งแต่เดือน
ตุลา
เดือนเมษาเดือนเมษาฮะเพราะตุลาไม่ได้ใช้ ตุลาเบิกจ่ายได้น้อยมากนะฮะในโครงการที่มันค้างท่อมา
อ๋อตุลาเขาเป็นงบใหม่แล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเพราะว่าตอนนั้นงบปีหกเจ็ดอ่ะเราเพิ่งผ่านสภาเนี่ยมันตอนเดือนเมษา
อืม ค่ะ
แปลว่าเบิกจ่ายกันมันๆเนี่ยก็คือตั้งแต่เมษาเรื่อยมาเมษาเรื่อยมาจนถึงกันยาปีนี้เนี่ย
อะฮะ
เบิกจ่ายได้มีเวลาได้เบิกจ่ายอยู่ประมาณหกเดือนเนี่ย
ค่ะ
เบิกจ่ายได้สี่แสนสี่
อืม
ถ้าผมจำตัวเลขเอ่อผิดขออภัยด้วยนะแต่ สี่แสน กว่าแน่นอนแปลว่าอะไรพี่เนามีเวลาใช้แค่หกเดือน แต่เบิกได้เกินกว่าครึ่งนึง ซึ่งเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาเป็นสิบปีแล้ว
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
เราเราลองนึกภาพปีหกแปดปีหกแปดเนี่ยมันจะมีงบให้ใช้อยู่เนี่ยในงบลงทุนเนี่ยประมาณเกือบเกือบ เก้าหมื่น ล้าน
ค่ะ
เก้าหมื่น ล้านเนี่ยถ้ารัฐบาลทำแบบเดิมก็คือเบิกจ่ายเก่งมากเนี่ยยังไงมันก็ต้องเกินครึ่งใช่ไหมซึ่ง
อืม
ในอดีตสมัยพลเอกประยุทธ์ไม่มีนะ ไม่ไม่เคยเกินครึ่งก็อาจจะได้ถึง ห้าหก แสนล้านบาท อันนี้แหละมันจะมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้โดยที่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีมาตรการระยะสั้น
โอ้โฮ จะ เลย มาตรการที่
แต่ตลาดหุ้นไม่ตลาดหุ้นไม่บายไอเดียเรื่องพวกนี้แค่นั้นเอง แต่แต่จริงๆแล้วว่าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีตรงที่ว่ามันไปเขาไปปั๊มที่เรื่องเอาเงินไปปั๊มที่เรื่องการลงทุนมันเป็นเรื่องของระยะยาว
อ๋อ ค่ะ
แล้วเขาก็ไปจัดการเรื่องระยะยาวเรื่องของการแก้หนี้
อา
ใช่ไหมไปจัดการอะไรที่มันเป็นระยะยาวอ่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
ฉะนั้นถ้าถ้าทำได้สำเร็จ ทั้งองค์คาพยพทั้งหมดอ่ะ เฮ้ยมันอาจจะดีขึ้นครับดีกว่าที่เราจะมาโฟกัสที่ ที่ระยะสั้นแล้วก็แล้วก็เจอปัญหาแบบนี้ไม่รู้จบไม่รู้จักสิ้นถูกไหมเราก็จะมาโฟกัสเอากระตุ้นระยะสั้นเอากระตุ้นปุ๊บมันก็จะวูบขึ้นดีขึ้นแล้วก็จะดับลงวูบขึ้นดับลงวูบขึ้นดับลง
สั้นๆ <clears throat> อืม
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ